เออ
อ๋อปลุกเรา
ฆ่ามัน
ฆ่ามันนี่เห็นไหม1 ต่อ 117 คน
ยักษ์มา200,000
200,000
ลิงมา 10,000
10,000 จะสู้200,000ได้ที่ไหนล่ะ
ใช่
นี่ดูเป็นไง
ศิลปะศิลปินบนท้องถิ่นไทยขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจแก่ศิลปินกันสักครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ พ่อมัน พ่อมัน ลั่ว
เจ้านายสู้เขาเจ้านายสู้เขาเจ้านาย
ไปสู้มัน ไอ้ปันไลเอ้ยบทบาทนะทางนี้ มานี่ เดี๋ยวกูสู้แทนมึงเองถอยไป
ช่วยหน่อยเถอะวะ ยักษ์มา200,000ล่วง
ช่วยมึงไงช่วยไงโอ๊ย สู้ไม่ได้ซะแล้ว
มา สู้มัน แปรพักมาเป็นฝ่ายกูบ้าง ฆ่ามันไอ้ตัวเล็ก
มาไป เดี๋ยวจะช่วยยักษ์ก่อนช่วยยักษ์ก่อน
ตีมัน อย่าให้เหลือ
เราสวาวานรก็ไปตาตีล้มตีลุกกัน
ตะเท่แกเอามั่งเถอะ
จนคำแหงเห็นท่าไม่ดีจะ กลับ มหาราชทศกัณฐ์ดูสิว่า และแล้วก็ถูกตีลอยละล่อง ไป
มาเว้ย
เอาแล้วหมดแล้ว
กินแรงจังเลยว่ะ ท่านผู้ชมอาจจะงงนะ
เป็นไงล่ะ
ผมก็งง
เป็นไงกูคนเดียวสู้หมดทัพเลยเป็นไงล่ะ
เราสวาวานอนถูกตี
เจ้าหานุมานเมื่อเสียที่ เอ้ย ถูกยักษ์ตีแทบโมโหลนา โอ้องค์พระภัยของลูกนี่เอ้ย ตาดำสามเชยมาช่วยลูกยาเต้าซอยน้อยใจกระบี่ภัยก็โศกา
อานิจจาน่าสงสารเหล่าสวาวานอนถูกมหาราชทศกัณฐ์ตีปิวละล่องลอยละริ้ว
เจ้าหนุมาน เมื่อเสียที ถูกยักษ์ตีประดุจหนึ่งชีวีจะบานลายเอ่ย
เฮ้ย
ย่อก่อนขึ้นเนื้อเกตไหวพระนารายณ์เทเวศผู้เป็นใหญ่ ขอเดชะศักดิ์สิทธิ์ฤทธิไกรกระบี่ภัยก็ฟื้นคืนมา
รู้ เมื่อลมพระพายพัดมา เราสวาวานอนฟื้นขึ้น ไปไปไป
อ้าวเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามชมในท้องเรื่องรามเกียรติ์กันต่อไป
การสู้ทั้งสองผัดกันแพ้ผัดกันชนะ ดูซิว่า และแล้ว ขุนกระบี่ก็ไม่เสียท่า ต่อมาสุราก็ไม่เสียที โอ้ องค์รามเห็นท่าไม่ดีจึงเข้าไปต่อสู้โรมรันกับมหาราชทศกัณฐ์หวังที่จะปกป้องพระรักอนุชา และแล้วในทันใด องค์พระรามก็ผ่านแผงศร พุ่งอกทศกัณฐ์ในทันที โอ้